สี่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนู สปาเกตตี้ไส้กรอกกันอย่างแรกเราต้องสับไส้กรอก สับเสร็จแล้วรูปร่างแบบนี้ครับ ส่วนเปลือกเก็บไม่ต้องใช้ หยิบเส้นสปาเกตตี้มาสี่เส้น สอง สาม สี่ ทำให้มันสูงทำให้ทำให้มันเท่ากัน แล้วก็ใส่ ใส่ด้านละสอง ใส่ด้านละสองชิ้น
โอ้ แล้วไงต่อครับ
หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเส้นเยอะๆแบบนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวอันนี้มันหายไปไหน
อือฮึ
หลังจากนั้น ยกครับ
แล้วก็มา
ต้มน้ำ
ให้เดือด
ให้เดือด
แล้วก็ใส่ลงไป
ใส่
ให้ให้แบบว่าใส่ให้ไหมครับค่อนข้างอันตรายนะครับ
ไม่เป็นไงฮะ
โอเคโอเคอ๋อนี่ไงแล้วมันก็จะอ่อนนุ่มลงไปใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อื
มันจะค่อยๆ
ม ยัดเข้าไปสิโอเคโอ้น่ากินจังเลย อันนี้คือเส้นสปาระวังโดนโดนไอ้นี่นะครับหม้อครับ
เดี๋ยว คนดูดูอาจจะหิวก็ได้
อือฮึ
ครับ
โอ้ ว้าวน่ากิน เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่เฟี้ยวมากครับ
รู้ได้มาจาก เฟซบุ๊ก ใช่ไหม
ครับ อือหือน่าอร่อยจังครับมื้อนี้
อืมน่าจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เท่านั้น เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว
ไม่เป็นไรครับทำเรา
มันหัก
ในส่วนของ อันนี้ก็คือเป็นการลวกเส้นเฉยๆเอาปิดไปเลย ใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของน้ำซอสที่จะมาทำเป็นสปาเกตตี้เดี๋ยว
ใช่ฮะ ใช้ซอสมะเขือเทศ
อ๋อแล้วเดี๋ยวน้ำซอสเดี๋ยวจะให้แม่แหวนมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ดีไหม
ดีฮะแต่ไม่เห็นจะทำหรือเปล่า มันร้อนไปต้องใช้ฟองน้ำ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปโอเคครับ
ตอนนี้นะครับ มันก็เดือดแล้วเปิดกัน
ว้าวยังล้ำอ่ะ
แล้วเราก็จะใส่ซอสลงไปนะครับ
อันนี้มันมีอะไรบ้างครับส่วนผสมของซอสครับ
ซอสอันนี้เป็นซอสสูตรแม่แหวนนะครับใส่
ก็
มีใส่ก็คือ
อะไรบ้างครับ
ซอสมะเขือเทศน้ำตาลแล้วก็น้ำมันหอยนิดหนึ่ง
อ๋อแค่นั้นเอง มันจะอร่อยไหมครับ อืมน่ากินเชียวราดลงไปเลยไหม ว้าว โอ้ยเสียงต้นน้ำร้องแล้วครับอือหือ
น่าจะเป็นบ้านอื่นมากเลยเสร็จแล้ว
เอาล่ะ น่ากินจังเลย โอเคงั้นเดี๋ยวจะเราจะลองยกไปให้แม่แหวนชิมกันนะครับ